อันนี้ขออนุญาตเก็บก่อน
เออเก็บเก็บที่ไม่มีอาหารเก็บไปมันสกปรก แล้วคนดูเขาหาว่าฉันซกมก อ่ะ เมื่อกี้นี้ที่หนูมามาเสิร์ฟแม่ป่ะ เป็นคนมาเสิร์ฟแม่มีป่ะมีมาเสิร์ฟป่ะ คนไหนมาเสิร์ฟวะเมื่อกี้อ่ะ เฮ้ยมึงไปเที่ยวกูทำไม กูยัง มีขยะอะไรลงไปป่ะเมื่อกี้
ต้องให้เก็บเตา
เออเก็บเตา
เก็บเก็บโต๊ะเดี๋ยว
เออ
ขออนุญาตนะครับ
หมูตั้งเยอะไปเทนี่เออช่างเหอะมันมีเชื้อโรคแล้ว
นี่พี่เขาเก็บเตาอะไร
เก็บเตามัน
เก็บทั้งหมดเลยไหมครับ
ไม่เหลือไอ้สองเตานี้ไงลูกรักอันนั้นแม่จะมันร้อนไงลูกรัก อ่ะมาแม่ลุกให้หนูหนู จ้าลูกรักจ้ะ เอาน้ำแข็งแห้งมาให้แม่สองแก้วไม่ต้องใส่น้ำ โอ้ย หมูตั้งเยอะมันเอาไปทิ้งขยะหมดเลย ฮะ
อันนี้อันใหม่แล้วนะปุ๊
ฮะ
ปุ๊อันใหม่แล้วนะ เพราะ
อ่ะเมื่อกี้ปิดไปแล้วใช่ไหมลูก
อันใหม่แล้วสองอันเลย
อ๋ออ่าสวัสดีอ่ะคุณผู้ชมเมื่อกี้นี้เทปเขาก็ไลฟ์สดแล้วก็เขาเขาจบ เพราะว่ายาวไปบางทีคนเขาจะขโมยของฉันไปลง TikTok เป็นไวรัลมันขโมยไม่ได้ไง เลยแบบว่ารีบจบให้พวกมันขโมยไปลงเป็น TikTok ในไวรัลเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่ง
ขอบคุณลูกเพจนะมาดูตั้งเกือบสามพัน
ฮะ
ขอบคุณ
ตอนนี้สามพันเหรอ
เมื่อกี้อ่ะ
เมื่อกี้สามพันแล้วมึงเสือกหยุดทำไมตั้งสามพัน
ก็เหลือพันกว่า
<laughs> ขอบคุณนะจ๊ะวันนี้แม่พามาเที่ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอีกห้านาทีก็มาแล้วสะพานพุทธ เจ้าพระยาวิจิตรมีพลุ เขาจุดวันนี้วันสุดท้ายการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่เขาฉลองเอเปกไงครั้งที่ยี่สิบเก้าไง เออ วันนี้กูซื้อลอตเตอรี่ไปสองร้อยใบนะมึง มันมีความรู้สึกว่างวดนี้จะถูกรางวัลที่หนึ่งงวดนี้ซื้อไปสองร้อยห้าสิบห้าใบเว้ยกูซื้อหนึ่งถึงร้อยเลยไม่ถูกให้มันรู้ไปแต่มึง <laughs> อยู่ที่ว่ามันจะขาดทุนหรือได้กำไรจริงไหม เออกูซื้อหนึ่งถึงร้อยมึงคิดดูถ้ามันไม่ถูกก็ให้มันรู้ไป กูซื้อหมดเลย เลขเลขแม่น้ำหนึ่ง สามสิบสี่กูก็ซื้อ เลขเอ่อลินดาค้าชันเจริญวันนี้ตายยี่สิบเจ็ดอายุหกสิบหก หกสิบหกกูก็ซื้อ นะแล้วก็เลขนี้ไปตรงกับพระพรหมสี่หน้าไงครบรอบหกสิบหกปี นะแล้วก็มีเลขอ่าขอบใจมากนะลูกนะเอาเหยือกมาเหยือกเป๊ปซี่มาเท มา มาเทเลยลูกรักเทเลย อ่าขอบใจมากนะลูกรักขอบใจมากอ่ะ
ให้ละสิบบาท
สิบบาทเหรอ
ได้แล้ว คนแน่นเลย
เหรอสะพานพุทธคนแน่นเหรอ เราไปยืนตรงนั้นนะอันตรายนะเกิดพลุมันระเบิดขึ้นมานะถ้าเราอยู่ตรงนี้นะยังยังห่างไกลจากอันตรายไงลูก ตรงโน้นนะไปใกล้ๆเกิดพลุมันระเบิดขึ้นมา <laughs> กระดาษหมดห่อเลยเว้ยมึง หายเลยยัง
กี้ประมาณแต่เกือบสามพันคน
ใคร
เนี่ยที่เพจ
คนดูสามพันคน
แล้วก็ไหลลง
อ่าก็แบบมันมันรอดูพลุเฮ้ยกูเทไม่เป็นเว้ยเทยังไงวะ อุ้ย เดี๋ยว เช็คบิลนะแต่อย่าเพิ่งเก็บเพราะว่าเดี๋ยวพูดเสร็จแม่ก็จะรีบกลับไงแต่อย่าเพิ่งเก็บอันนี้นะลูกรักเช็คบิลเช็คบิล ดูจำหน้าได้ไหมเด็กที่มาเสิร์ฟคนไหนวะฉันจะติดมันนะ
ไปทางอื่นกันหมด
หน้าตาเป็นไงวะกูจำไม่ได้ แต่จำได้ไหมว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเป็นพม่าไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องถามพี่คนนี้
เมื่อกี้มันมีเด็กผู้หญิงมาเสิร์ฟแม่คนไหนอะแม่จำไม่ได้จะติดมัน
อ๋อ
เออเออกลัวติดผิดคนไงเออมันอุตส่าห์บริการแม่อย่างดีเลย แล้วเช็คบิลเลยนะ เช็คบิลเลย อันนี้ยังไม่ต้องเก็บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะ อ่าถ่ายถ่ายพูดเสร็จใช่ไหมจะรีบกลับคนอื่นจะได้นั่งกินได้ไง
เขาจุดประมาณสองทุ่มสี่สิบห้า
เออมันใกล้แล้วนี่ใกล้แล้ว
มาละคนนี้แหละ
นะ เธอที่มาเสิร์ฟฉันเมื่อกี้ใช่ไหม อ่ะให้ตีบร้อยหนึ่งน่ารักมากบริการดีมาก ปลาในเนี่ยโคตรอร่อยเลยเธออร่อยมาก
เนี่ยเรือมาจอดให้ดูพลุ
ก็ใช่ไงมันจอดเพื่อให้รูพลุไงเนี่ยมันจอด
จอดเป็นเรือดับ
แต่มันไม่กล้าจอดตรงนั้นมันผิดกฎหมายมันใต้สะพานไงเออมันผิดกฎหมายด้วย
ฝั่งนู้นจะเยอะ
เนี่ยฝ่ายฝ่ายรัฐบาลผู้บริหารเขาคิดทำยังไงถึงจะได้นักท่องเที่ยวเข้าประเทศเยอะๆเศรษฐกิจไทยจะได้กลับมาแต่ปัญหาการจราจรที่แถวประตูน้ำ ประยุทธ์ต้องสั่ง ประยุทธ์ก็ดูสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่ใช่ไหมประยุทธ์ประยุทธ์ต้องสั่ง สั่งให้ตำรวจจราจรน่ะมากวดขันอย่าให้แท็กซี่และสำล้อเนี่ยมาจอด โดยไม่รับผู้โดยสารปิดไฟและจอดแช่อยู่อย่างนั้นน่ะ มันเป็นการทำลายการท่องเที่ยว ทั้งๆที่คนในชาติทุกคนร่วมมือกันเพื่อจะส่งเสริมการท่องเที่ยว ทำอย่างไรที่จะให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะประตูน้ำเป็นแหล่งใจกลางเมืองที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยว แล้วเขามีปัญหาเรื่องเรียกรถอ่ะมาแล้วเหรอ ปะกง
แม่ครับ อันนี้คือทางเจ้าของร้านเขาตอบแทนแม่ที่แม่รีวิวให้อะ
เหรองั้นเอาใส่ถุงให้แม่ได้ไหม
ได้
กินไม่ลงแล้วอะเสียดายปลาดีๆเออแล้วน้ำจิ้มใส่ถุงนะอย่าทิ้งนะ
ได้ ได้ ได้ได้
แม่ไปให้ไปจิ้ม
ได้
เออเออไปจัดการแล้วเดี๋ยวพอเสร็จแม่จะมูคนจะได้มากินเสียดาย
ได้
เออ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งอยู่
เนี่ยน้ำเนี่ยเสียดายมันยกแล้วมันจะหกกับปะน้ำหวานมากมันเสียดายไง น้ำมันหวานมากเลย มันจะหกก็เปล่า คุณผู้ชมใจเย็นๆนะกำลังจะจุดละวิจิตรเจ้าพระยา วันนี้วันสุดท้ายแล้วไม่มีแล้ว คุณแม่อุตส่าห์รักพวกเรานะพาพวกเรามาเที่ยวมาดู ให้มาชมบรรยากาศอย่างใกล้ชิดเลยเพราะว่าเราก็เห็นคนอื่นเข้ามาถ่ายการท่องเที่ยวเขาถ่ายอะไรเนาะแต่เราดูแล้วมันไม่เหมือนมาสัมผัสด้วยตัวเอง
ตรงนู้นคนเยอะเกินไป
เหรอตรงสะพานพุทธเนี่ย
ใช่
คนแน่นเลยเหรอ
เต็มเลย
เหรอ ฉันไม่กล้าไปตรงนั้นฉันกลัวติดโควิด ฉันแก่แล้วฉันไม่มีภูมิต้านทาน จ้าลูกรักยกดีๆนะมันมันล้นไงลูก ระวังนะ ระวัง
ไอ้ที่เรือตำรวจคุมหมดเลย
ฮะ
เรือตำรวจคุมหมดเลย
เหรอเธออย่าไปถ่ายนะเดี๋ยวโดนบล็อกนะ อย่าไปเผลอถ่ายเป็นอันขาดนะเขาไม่ให้ถ่าย ติ๊กต็อกให้ถ่าย ใจเย็นๆจากคุณผู้ชมกำลังจะเข้าสู่ วิจิตรเจ้าพระยา วันนี้วันสุดท้ายแล้วเขาฉลองเอเปกครั้งที่ยี่สิบเก้ามาฟังแม่ใบ้หวยก่อนกันละกัน <laughs> แล้วแม่ก็มีซื้อคุณผู้ชมแม่ก็ซื้อหนึ่งแปด สองศูนย์ สองศูนย์ก็ฟุตบอลโลกแล้วก็สองสองฟุตบอลโลกครั้งที่สองพันยี่สิบสองไงแล้วมันก็เริ่มต้นวันที่ยี่สิบถึงสิบแปดไงแล้วก็ยี่สิบก็เป็นวันที่พบศพน้องมาวินที่ตายในเขื่อนแล้วน้องมาวินอายุสิบแปดไงแล้วสองสองเนี่ยมันก็ตรงกับฟุตบอลโลกนี่ใช่ไหมแล้วก็ตรงกับลูกของบุ๋มปนัดดาไงน้องอเล็กเกิดวันที่ยี่สิบสองแล้วฉันก็ซื้อหนึ่งหนึ่งด้วยเออ ได้ลูกหลานอ่ะให้ติ๊บเว้ย แกได้มาช่วยสืบแม่หรือเปล่า เออเออเดี๋ยวแม่ติ๊บจำไม่ได้เว้ย อ่ะให้ติ๊บร้อยหนึ่งลูก มีแต่รอๆทั้งนั้นจำไม่ได้ คุณผู้ชมฉันซื้อหมดเลยหนึ่งถึงร้อยแล้วก็สิบเอ็ดก็วันเกิดลูกของไอ้เวลาเกิดของบุ๋มไง ดูเดี๋ยวกูซื้อหมดเลยถ้ามันไม่ถูกให้มันรู้ไปกูซื้อหนึ่งถึงร้อยแล้วไม่ถูกให้มันรู้ไป แล้วก็หนึ่งหกแปด หกแปดน่ะเป็นรถขนศพของน้องมาวินแล้วสองสองสองตองสองเนี่ยเป็นเรือที่ขนศพน้องมาวินเก้าเก้ากูก็ซื้อเพราะอะไรรู้ป่ะแม่งผู้ใหญ่บ้านที่แม่งถูกรางวัลที่หนึ่งแม่งไป แก้บนเว้ย ดอกกุหลาบเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอกเว้ยแล้วเสี่ยงซิมซีได้เก้าเว้ยกูก็เลยซื้อแม่งหมดเลยเก้าห้ากูก็ซื้อเก้าหกกูซื้อซื้อหมดเลยเก้าห้าเลขมงคลไงมึงเก้าแปดงวดที่แล้วรางวัลที่หนึ่งแม่งเจ็ดแปดเก้าเลขมงคลไง งวดนี้กูกูก็มีเก้าแปดกลับกันนะฮะเห็นหรือเปล่าเก้าเก้าก็มีเลขมงคลเก้าห้าก็เลขมงคลใช่ไหม เพราะอะไรรู้ป่ะเดี๋ยววันเดือนหน้าวันที่ห้าไง ธันวาวันพ่ออ่ะ วันพ่อก็เป็นเลขมงคลไงใช่ไหมกูก็ซื้อเก้าห้าห้าเก้า เก้าห้าห้าเก้าแล้วอีอีแม่น้ำหนึ่ง มันใบ้หวยเว้ยสามสิบสี่ สามสิบสี่อีเจฟองเบียร์แม่งใบ้หวยเว้ยข้างบน ข้างบนห้าข้างล่างแปดหรือไงถ้ากูจำไม่ผิดอ่ะข้างบนห้าข้างบนห้าข้างล่างแปดเว้ยแล้วก็มีเจ้าพายุอีกเจ้าพายุอีกแต่กูจำไม่ได้เจ้าพายุอ่ะแล้วก็เสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ยังมีอ่า ที่ฉันไปโปรยเงินเมื่อวาน ที่ยี่สิบห้างานแม่ตั๊กกรกนกโปรยหมดกระเป๋าเงินขวัญถุงอะแก สี่พันสามร้อยยี่สิบ กูมีใบหนึ่งด้วยสี่สามสองแกดูดิ มีใบหนึ่งด้วยสี่สามสอง แล้วก็ โคตรแม่นเลยแก ไอไอไอเงินขวัญถุงฉันเนี่ยตอนที่ฉันโปรยเงินนะโปรยเงินให้กับตัวแทนจำหน่ายของแม่ตั๊กกรกนกเป็นพันเลยน่ะ โปรยเสร็จใช่ไหมเธอตอนนั้นหกโมงสี่สิบเว้ยสิบแปดนาฬิกาสี่สิบหวยลาวแม่งออกสองทุ่มครึ่งแล้วมันปิดรับสองทุ่มเว้ยแม่งออกสามสอง ออกสามสองแม่งชิบหายตรงกับเงินที่ฉันโปรยสี่ สี่พันสามร้อยยี่สิบไง โอ้ยตัวแทนจำหน่ายของแม่ตั๊กอ่ะถูกกันเต็มไปหมดเลย เขาตอนฉันไลฟ์สดไงเขามาคอมเมนต์บอกแม่หนูถูกแม่หนูถูกแม่นชิบหายเงินขวัญถุงของฉันน่ะเธอรู้หรือเปล่า ก็คราวนั้นที่แม่ตั๊กจัดงานใช่ไหมแล้วแม่ตั๊กเชิญฉันไปงานใช่ไหมแล้วฉันก็ให้เงินขวัญถุงไอ้ไอ้บอลเชิญยิ้มใช่ไหม สามพันสามร้อยยี่สิบแม่งออกตรงๆเลยสามสามสอง รางวัลที่หนึ่ง แล้วก็มาไอ้พระเอกซีรีส์อายุน กูฉันก็ให้เงินขวัญถุงมันหมดกระเป๋าเลยนะสามพันหนึ่งร้อยสามสิบรางวัลที่หนึ่งแม่งออกศูนย์สาม คือคิดดูสิแล้วก็ที่ฉันไปสยามสแควร์ไอ้เด็กนักเรียนที่มันมาร้องเพลงใช่ไหมฉันก็ให้ติปมันหมดกระเป๋าเลยให้มันไปเช่าเครื่องดนตรีเจ็ดพันเก้ารางวัลที่หนึ่งแม่งออกหกเก้า รางวัลที่หนึ่งออกหกเก้าแล้วหวยลาวแม่งออกสองครั้งเลยเจ็ดเก้า แล้วก็มาถึงกระเป๋าไฮฉันให้ไฮอาภาพรน่ะกระเป๋าแอมเมสน่ะ สองล้านห้าแสน เอ่อสองล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดแม่งออกตรงๆเลยแก ออกตรงๆเลยอะ รู้ป่ะสิบห้ากับกับหนึ่งศูนย์หกไงมึง รางวัลที่หนึ่งออกหนึ่งศูนย์หกแล้วเลขท้ายสองตัวออกหนึ่งห้าออกตรงๆเลยเนี่ย เอฟ ซี ฉันถูกกันเต็มไปหมดเลยแกรู้หรือเปล่า แม่นชิบหาย แล้วก็ล่าสุดใช่ไหมฉันให้กระเป๋าเจ๊หนุ่มแหม่มไปใช่ไหม สิบล้านสี่แสนสามหมื่นแม่งออกออกสามสิบสี่ หวยออมสินหรือไงเนี่ย มันจะมีหวยมีธกสแล้วก็ออมสินน่ะออกสามสิบสี่แก
ดับไฟแล้ว
ไหนอะ
ดับไฟแล้ว
อ๋อยังไม่มาใกล้แล้วคุณผู้ชมกำลังจะจุด
ดับไฟสะพานแล้ว
แล้วดูเนี่ยเรือพายใช่ไหมน่ากลัวอันตรายมาก อ๋อเล็กๆนั่นเรือตำรวจเหรอมึงอย่าไปถ่ายมันเนี่ยเดี๋ยวโดนบล็อก นึกว่าเป็นชาวบ้านพาย
โอ้คนดูแออัดมาก
นะ ตาฉันมองไม่เห็นเลย
บนสะพานเต็มไปหมดเลย
เหรอมองไม่เห็นเลย มาแล้ว ว้าว มาแล้ว โอ้มาไกลถึงตรงนี้เลย คุณผู้ชมมาไกลถึงตรงนี้เลย โอ้ ใช่ มาไกลถึงตรงนี้เลย
โอ้ยดูเขาฉายแล้ว
คุณผู้ชมคุ้มมากที่นี่ไงย่างเนยสะพานพุทธเห็นชัดๆเลย กันหรือเปล่าดูทันกันหรือเปล่า ขอบใจมากนะลูกรักน่ารักที่สุดในโลกเลย แกเอาใส่กระเป๋านั้นด้วยกระเป๋าฉัน มันเล็ก ปิดให้ดีๆ โอ้คุณผู้ชมดูทันไหมเมื่อกี้อะ <laughs> เร็วชิบหายดูแทบไม่ทัน ที่นี่แม่งบริการดีชิบหายเลยมีไอติมให้กินด้วยคุณผู้ชม มีไอติมให้กินด้วยค่ะแต่ว่าแม่แก่แล้วกินไอติมมันไม่ค่อยได้กรดมันไหลย้อน อืมอร่อยด้วย อร่อยมากเลย ช็อกโกแลต หอมอร่อยมากเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แล้วก็เอาเอาทั้งสองเลย แม่กินแล้วเดี๋ยวแม่จะกดไหลย้อนไง มันไม่มีเสียงวะหรือว่าเสียงมันมาไม่ถึงนี่วะ มีมันติมีเดียเนี่ยซีมีเสียง คุ้มมากชีวิตนี้เกิดมาโคตรคุ้มเลยตายก็ไม่เสียดายชีวิตแล้วคุณผู้ชมเพราะฉันได้ดูแล้ววิจิตรเจ้าพระยา อุ้ยมาแล้วมาแล้ว ดูดีๆนะจ๊ะเดี๋ยวจะดูไม่ทันนะจ๊ะอย่าเพิ่งมูฟไปไหนจ้า เออเอาใส่ถุงให้หมดน้ำพริกอ่ะ เสียดายลูกไปไปใส่ถุงให้หมดเสียดายของ นก <laughs> ทำตลกให้ลูกเพจดูลูกเพจชอบแล้วชอบหาว่าฉันงก มันจะสิบนาทีเองคุณผู้ชม คือวันนี้เขาแสดงแค่วัดกัลยากับสะพานพุทธเท่านั้นเองนะงบหมด โอ้ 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 ผู้ชมเห็นหรือยัง วิจิตรเจ้าพระยาจริงๆ Amazing in Thailand เยี่ยม เยี่ยม กับการรอคอย คุ้มค่ามากคุณผู้ชม ที่นี่นะย่างเนย สะพานพุทธ วันนี้คุณผู้ชมไม่ทันแล้วก็วันอื่นมากินบรรยากาศแม่งราคาหลักร้อยวิวหลักล้าน เก็บเลยลูกหลักเฮ้ยใส่ถุงมาให้แม่ห้ามเททิ้ง เอออย่าเททิ้งนะลูกเงินทองหายาก ในนี้ถ้วยหนึ่งห้าสิบบาทแล้วรู้ป่ะห้ามเททิ้ง เก็บไปหมดเลยแม่จะเดี๋ยวพอเสร็จมูคนอื่นจะได้มานั่งกินเขารอคิวเยอะ แล้วก็กินเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะมูฟเลยคนอื่นจะได้มานั่งกิน เออเก็บเก็บไปเลยลูกรัก ได้ติ๊บจากแม่ยัง ยังไม่ได้ติ๊บเลยเหรอ ให้ติ๊บมันสงสารนี่เทเอาหมูฉันไปเททิ้งนะ เออในนั้นน่ะตั้งเป็นร้อยเลยนะมาหมูไปเททิ้งย่างแทบตาย อ่าให้ติ๊บไปร้อยหนึ่งเอาหมูฉันไปทิ้งฉันว่าจะไม่ติ๊บแล้วเนี่ย มามาเลย อ่ามาติ๊บไปยัง อย่างคนนี้เสิร์ฟฉันหรือเปล่าจะได้ให้ติ๊บ อ่ามามามา วันนี้วันนี้แม่สวยได้แต่งหน้าสวย <laughs> วันนี้แม่สวย
สองสามรูปนั้นหนึ่งสองสามโอเค
เออมาทำไมร้านนี้มีแต่คนหล่อๆวะหล่อชิบหายเลยพวกมึง
สองสามรูปนั้นหนึ่งสองโอเค
มีแต่คนหล่อคนสวยทั้งร้านเลย บริการก็ดี นี่คนนี้ยังไม่ได้ติ๊บใช่ไหมมาเขาเสียใจ แบบแม่ทาทั้งทีเป็นเงินขวัญถุงไป ได้แล้ว เอออันนี้ก็ได้แล้ว เออ ถ่ายยังถ่ายไหม ฉันแต่งตัวสวยนะฉันไม่ได้มาบ่อยนะ อ่าโชคดีนะได้ติ๊บไปยังวะได้หมดแล้วอ่ะมึงยังไม่ได้เหรอ ได้ติ๊บไปยังอ่ามาไปลูก เสียใจบอกว่าแม่ลำเอียงอ่ะ รอชิบหาย จ้ะกลับเลยเสร็จหรือยังอ่ะเขาหมดหรือยังอ่ะ เอาไปไปลูกคนอื่นจะได้มานั่งกิน มือถือลูกเก็บ